สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนดิฉันนางสาวคาเดียตาแอร์นะคะ ทราบกันดีนะคะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนทั้งบุคคลสถานที่แล้วก็สิ่งแวดล้อมอื่นๆอีกมากมายนะคะ วันนี้จะพามาชมชุมชนหนึ่งในหาดใหญ่นะคะ ที่ไม่ย่อท้อต่อสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คือชุมชนฉื่อฉางในหาดใหญ่ค่ะ
การพยุงชีวิตภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ที่ต่อเนื่องยาวนานร่วม 3 ปี นับว่าเป็นช่วงเวลาที่สุดแสนจะทรมานหัวจิตหัวใจยิ่งนัก โดยเฉพาะเหล่าพ่อค้าแม่ขายที่ต้องแบกรับความเสี่ยงต่อการลงทุน ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาแล้ว ยิ่งทรมานหัวจิตหัวใจทบทวีคูณ เหล่าพ่อค้าแม่ขายแห่งชุมชนฉื่อฉางเองก็เช่นกัน ต้องเผชิญภาวะทรมานหัวจิตหัวใจกับสถานการณ์ดังกล่าวแบบมิอาจเลี่ยงได้ แต่ความน่าสนใจของชุมชนย่านนี้คือ การไม่ยอมจำนนต่อสถานการณ์เลวร้ายนั่น ทุกภาคส่วนต่างหันมาร่วมมือกันหาแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ร่วมค้นหาจุดแข็งเพื่อสร้างจุดขายที่ยั่งยืน แล้วอะไรล่ะ คือจุดแข็งของดินแดนแห่งนี้ หากย้อนประวัติศาสตร์ชุมชนกลับไปยังยุคแรกเริ่ม แห่งการก่อสร้างทางรถไฟสายใต้ สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมเส้นทางการค้าระหว่างสยามกับอาณานิคมมลายูของอังกฤษ ตัดผ่านหาดใหญ่ในปีพ.ศ. 2458 จะพบว่ากรรมกรชาวจีนที่อพยพถิ่นผ่านพ้นทะเลมาก่อสร้างทางรถไฟสายสำคัญดังกล่าว ได้มาก่อสร้างชุมชนเล็กๆ นามว่าฉื่อฉางขึ้นนั่นเอง ฉื่อฉางจึงเป็นศูนย์รวมของชาวจีนมายาวนาน อาคารและอาหารของย่านนี้ จึงกลายเป็นจุดแข็งของเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ที่ควรค่าแก่การดึงดูดผู้คนให้เข้าสู่โครงการชิมช็อปใช้ โดยไม่ต้องลังเล วัดฉื่อฉางหรือมีชื่อเรียกในภาษาจีนว่าฉื่อเสียงยี ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนศุภสารรังสรรค์ ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นวัดจีนแห่งแรกของชาวหาดใหญ่ ซึ่งวัดแห่งนี้ในอดีตเป็นเพียงศาลเจ้าเล็กๆ หรือที่เรียกว่าศาลเจ้าหรือโจ้วเท่านั้น แต่ด้วยพลังของชุมชนแห่งนี้ที่พยายามพัฒนาและผลักดันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ให้กลายเป็นวัด หากใครผ่านไปผ่านมาจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนผนังกำแพงวัดให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง โดยบรรจงฝีแปรงสร้างภาพจิตรกรรมฝาผนังบอกเล่าสถานที่สำคัญของชาวหาดใหญ่ และหากเดินเข้าไปในรั้ววัด ก็จะพบว่าผนังแต่ละด้านตกแต่งด้วยลวดลายสถาปัตยกรรม เมื่อสถานที่ตระการตาพอจะดึงดูดผู้คนให้หยุดชื่นชมได้แล้ว สิ่งที่ต้องพัฒนาและยกระดับความตระการใจในอารมณ์ ให้ต้องหยุดลิ้มลองตามมาคงหนีไม่พ้นอาหาร ความโดดเด่นของเทศกาลกินเจของเมืองหาดใหญ่ จึงเริ่มต้นขึ้นที่ย่านชุมชนฉื่อฉางนี้เช่นกัน โดยเฉพาะการขายของกิน ร้านอาหารย่านนี้จึงมีความหลากหลาย กลายเป็นย่านพหุวัฒนธรรมที่สำคัญอีกจุดหนึ่ง แต่ด้วยวิกฤตโควิดที่นักท่องเที่ยวห่างหาย ความคึกคักในยามค่ำคืนของย่านนี้จึงลดน้อยถอยลง แต่อย่างที่เขาว่าชาติเสือไม่ทิ้งลาย การพยายามพลิกฟื้นแดนดินแห่งนี้ ให้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งจึงไม่ใช่เรื่องยากเย็น ยอมรับในรสชาติปากต่อปากที่ยังคงบอกต่อ นำไปสู่ชื่อเสียงที่เลื่องลือ พื้นที่แห่งถนนสายอาหารภายใต้โครงการฉื่อฉางสตรีทฟู้ดจึงเกิดขึ้น พร้อมสู่การเปิดเมืองต้อนรับเหล่านักชิมเช่นวันวาน ฉื่อฉางจึงกลายเป็นดินแดนที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ในดีมีเสียในเสียมีดีมีอยู่จริง ชุมชนแห่งนี้ถอดบทเรียนให้เห็นว่า ท่ามกลางความเลวร้ายของสถานการณ์โควิด-19 ที่ฉุดให้สภาวะเศรษฐกิจทั่วทุกมุมโลกดิ่งลงเหวเรื่อยๆ แท้จริงแล้วหากเรามีสติมากพอเปิดใจรับมือกับโรคร้าย ไม่พร่ำบ่นก่นด่าสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วใช้เวลาที่เหลือค้นพบจุดเด่นของตนเองให้เจอ ปรับเปลี่ยนและพัฒนาอย่างมุ่งมั่น เพียงเท่านี้เราก็จะพบความยั่งยืนของบางสิ่งบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้สถานการณ์เลวร้ายนั่นอย่างแน่นอน